เดี๋ยวเรามาหาของน้องโฮมก่อนนะครับ น้องโฮมกินแบบไม่เผ็ดนี่อันนั้นชอบชอบ โอ้โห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  มาเลย ครับ พอดีไก่มันร้อนมาก อืม อันไหนลองชิมดูสิ เป็นยังไงนะ อืม อืม อร่อย เอามาอีกเอาไป เอาปล่อยดิ ฮะ นี่รู้ไหมฮะ นี่เป็น เอฟ ซี ลุงหม่ำนะฮะ เรียกลุงหม่ำทั้งวันเลย อืม อร่อยเนาะ กินไม่ได้ กินอันนี้ของตัวเองอะ อยากกินเลยอะ